มีหลายคนสงสัยว่า รถไถยี่ห้อของผม ยี่ห้ออิหยัง มาจากประเทศหยัง เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาเว้าให้พี่น้องได้ได้ฟังกันครับผม รถไถของผม ชื่อว่ารถไถ ISEKI ผลิตมาจากประเทศญี่ปุ่นครับ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น มีกำลังแรงม้าอยู่ที่ สี่สิบสอง แรงม้าครับ NT ห้าสี่สอง นี่ครับ ชื่อของเพิ่นนี่คือ ISEKI NT ห้าสี่สอง ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่น นำเข้ามาโดยตรงเลยนะครับ จากประเทศญี่ปุ่น มีกำลังแรงม้าอยู่ที่ สี่สิบสอง แรงม้า เครื่องยนต์ดีเซลครับ ดีเซล Direct Injection พร้อมเทอร์โบชาร์จครับผม รอบอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที สามสูบครับผม ปริมาณกระบอกสูบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี รอบสูงสุด อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย รอบครับผม กรองอากาศนี้เป็นแบบ กรองแห้งสองชั้นครับผม ความจุน้ำมันอยู่ที่ สี่สิบสาม ลิตรครับผม เบิ่งไปนำกันนะครับ แผ่นคลัตช์เป็นชนิดแผ่นแผ่นคลัตช์แห้งครับผม ระบบเกียร์เดินหน้าถอยหลังแบบ ซินโคซักเทิลครับผม แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังพวงมาลัยพาวเวอร์ครับผม อืม ขนาดยาง ยางหน้า ยางหลัง ยางหลังนี่สิใส่อยู่ สิบสามจุดหกขีดสองสี่ ยางหน้านี่สิใส่อยู่ สิบแปด สิบแปดขีด ขีดหนึ่งหกครับผม น้ำหนักยกสูงสุด อยู่ที่ หนึ่งพัน กิโลกรัมครับ ที่ปลายแขนนี่ครับ ตัวนี้ผม นี่เฮ็ดติด พิเศษครับผม อันนี้เฮ็ดเฮ็ดเอง อัตราไหลของน้ำมัน สามสิบสองจุดห้า ลิตร ต่อนาทีปั๊มหลักนะครับ การควบคุมแขนแบบธรรมดา ยกอุปกรณ์สามจุด อ่า เบิ่งนี่ครับ ISEKI ห้าสี่สอง ความสูงใต้ท้องรถนี่อยู่สี่ ร้อยมิลลิเมตร น้ำหนักปฏิบัติการอยู่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบกิโลกรัมพี่น้อง เบิ่งเอานี่ ISEKI NT ห้าสี่สอง นะครับ แรงสุดในรุ่นนะครับผม